อร่อยไหม
ได้แบ่งพี่
น่ารัก น้องเกล เก็บขนมแบ่งพี่สายฟ้าพี่พายุ แต่ของโปรดพูดชัดมาก ไม่แบ่งพี่ มีความน่ารักมาเสิร์ฟให้ได้ชุ่มฉ่ำหัวใจกันอีกแล้วค่ะสำหรับน้องเกล ลูกสาวคนสุดท้องของซุปตาชมพู่อารยากับสามีหนุ่มน็อตวิศรุตที่บอกเลยว่าต้องตกหลุมรักทุกโมเมนต์ที่ได้เห็นจริงๆ ล่าสุดค่ะก็ได้มีโมเมนต์เผยคลิปเรียกรอยยิ้ม ขณะที่น้องเกลและแม่ชมมาทานชาบูที่ร้านอาหาร จึงได้ขออนุญาตถ่ายคลิปพร้อมกับนำขนมมาให้น้องเกลทานอีกด้วยซึ่งในช่วงที่น้องเกลได้ขนมคุกกี้ชิ้นแรกนั้น หนูน้อยเลือกที่จะไม่ทาน และหันไปบอกป้าเจี๊ยบพี่เลี้ยงว่าไม่แกะเก็บไว้ให้สาย จากนั้นเจ้าของคลิปก็ยื่นให้อีกอันหนึ่ง โดยน้องเกลก็ได้ขอบคุณ และหันไปพูดกับป้าเจี๊ยบอีกครั้งว่า อันนี้ให้ยุอ่ะ งานนี้เจ้าของคลิปได้ถูกน้องเกลตกเข้าอย่างจัง จึงได้ให้ขนมป๊อกกี้อีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งหนูน้อยรีบพูดในทันทีว่าไม่แบ่งพี่ เรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากคนดูได้ในทันทีน่าเอ็นดูเหลือเกินลูก
เกลมากินชาบูที่ร้านนะทุกคน แกะไหม แกะไหม
อ๋อโอเคเดี๋ยวไว้สายนะ โอเคเก็บไว้สาย
มีอีกอัน ขอบคุณค่ะ
จะเก็บไว้ก่อน จะเก็บไว้ให้ไง
อร่อยไหม
ได้แบ่งพี่ ได้แบ่งพี่
เกล เกลพี่เอา
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ